สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ เช้าวันหยุดอีกหนึ่งวัน เริ่มต้นด้วย วันนี้นะครับ เราจะพามาเที่ยว หาดบางสักนะครับ หาดบางสักอ่าบริเวณหาดนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับก็ร้านค้าก็ปิดนะครับ ร้านค้าปิด เพราะนักท่องเที่ยว ไม่มีนะครับ ก็จะเงียบสงบร่มเย็นครับถนน ถนนทอดยาวนะครับ ตลอดชายหาดนะครับ อ่า อากาศสดชื่นนะครับ แจ่มใส น้ำทะเลใสกิ๊กนะครับ อ่าหาดทราย ขาว ละเอียดนะครับ ทอดยาว นะครับ อ่า นี่ครับ เงียบสงบนะครับ หาดทอดยาวไปนู่นครับ ยาวไปเลยครับ หลายกิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นหาดสาธารณะนะครับ ไม่มี ไม่มีเจ้าของ ไม่มี การสร้างสิ่งลุกล้ำลงในทะเลนะครับ หาดทรายนะครับ ดูหาดทราย อ่า นี่ครับ สวยงาม นะครับ วันหยุดนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ นี่ครับ หาดบางสักนะครับ อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ แนะนำเลยครับ อ่า มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวมานั่งเล่นนะครับ อ่า ปูเสื่อ ทำอาหารมานะครับ มานั่งกินหรือจะมาซื้อที่ร้านก็ได้ บางร้านก็ยังเปิดอยู่นะครับ อ่า นี่ครับมีปูด้วย อ่ามุดแล้ว <laughs> ปูเสฉวนนะครับ มีปูเสฉวนด้วย นะครับ อากาศดี นะครับ น้ำใส อ่า นะครับ ฟังเสียงคลื่นนะครับ โอ้โห ฟังจากเสียงคลื่น สดชื่นนะครับ วันนี้ อ่า ผมก็เดินทาง จะเดินทางกลับภูเก็ตนะครับ ก็ ออกจากบ้านมาก็มาแวะ หาดก่อนนะครับ อ่า นี่ อ่าปูเสฉวนนะครับ ก็ อากาศดีมากครับ ทะเลใส นะครับ หาดทรายทอดยาว นะครับ เงียบนะเงียบสงบมากเงียบมาก ทะเลสวยนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำ หาดบางสักนะครับอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา นะครับ ช่วงวันหยุดเทศกาลต่างๆครับถ้ามีโอกาสนะครับมานะครับมาครับ มาเที่ยวครับ คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สดชื่นนะครับผ่อนคลาย นะครับ หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าเตรียมอุปกรณ์การเล่นน้ำมาให้พร้อมนะครับ อ่า แนะนำเลยครับทะเลสวย น้ำใส นะครับหาดทอดยาวไปเลยนะครับเป็นกิโล อ่ะนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับสำหรับเช้านี้ ขอจบทริปหาดบางสักนะครับหาดบางสักไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับดูว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน นะครับ อ่า ไทยเที่ยวไทยแบกกล้องส่องโลกก็ขอจบการนำเสนอทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ